ดู
อันนี้คืออะไรครับช่วยอธิบายหน่อยครับคุณ อันนี้คืออะไรครับ โต๊ะจีนโต๊ะจีนนี่คือโต๊ะจีน เป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ คุณกิติ สวัสดีครับอยู่กับZEROZAครับวันนี้ vlog เราพามาเที่ยวหอดูดาว จังหวัดสงขลา อยู่ใกล้แค่นี้เองแต่ไม่เคยมาเลยทำไมครับรู้ไหมเพราะอะไร ขี้เกียจอยู่บ้านเล่นแต่
เกม
นอนดู
YouTube
นี่บรรยากาศนะครับ
แล้วนี่เอามาทำไม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวถามความรู้หน่อยครับนี่เป็นคำพูดของใครครับ ก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ
ไม่ทราบครับ
งั้นมาดูเลยน้ำหนักเวลาเราอยู่บนดาวต่างๆมันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวถามน้องอีกคนนึงมานี่หน่อย อันนี้เป็นคำพูดของใครครับ
เราอยู่บนโลกใช่ไหม
ก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ
น้ำหนัก 83 ถ้าไปอยู่บนดวงจันทร์น้ำหนัก14 กิโล ก็นี่ไงมันคำนวณเอาแรงโน้มถ่วงเห็นไหมถ้าอยู่โลกใช่ไหมเราน้ำหนัก83ใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ดวงจันทร์น้ำหนัก14ถือว่าอยู่เราพร้อมนะแต่ถ้าอยู่ดาวพฤหัสน้ำหนัก196
นี่ลุกไม่ขึ้นเหรอนี่ดาวพฤหัส
ลุกไม่ขึ้น
ลำบาก
ดีว่ะ
นี่ดาวพฤหัสเรา
เอาลองชั่งดู
แล้วอยู่บนดวงจันทร์น้ำหนัก6 กิโล พี่ตามมาช่างนี้
นะ
อ่อนไหม น้ำหนัก70นี่บนดวงจันทร์น้ำหนัก12
ออมลงแล้ว70
มาเร็ว
ห้ามจับนั้นเห็นไหม
เอาลืม
โอ้นี่ห้ามจับนะครับน้องๆดูไว้นะเวลามาดูนะ
ไม่ทัน
ทำอยู่นี่
อยากอยู่ในวิดีโอด้วยอ่ะ
ทำอยู่นี่
ลืมไม่เห็นมีห้ามจับ
ห้ามจับนะครับ
ไม่เรามายืนไอ้ทำอย่างนี้ก่อน อ๋อมานี่ อ๋อมานี่ทำแบบคน น่าทำลงยูทูบนะ
เนี่ยเดี๋ยวไปลงเดี๋ยว
ฤดูกาล
มีความรู้มากมายที่นี่นะครับ ซึ่งบางคน เด็กก็ไม่รู้ผู้ใหญ่ก็ไม่รู้
นู่
อันนี้คืออะไรครับช่วยอธิบายหน่อยครับคุณ อันนี้คืออะไรครับ
โต๊ะอาหารเอาไว้
โต๊ะจีนโต๊ะจีนนี่คือโต๊ะจีน
โต๊ะจีน
เวลาเราไปกินข้าวร้านอาหารนะครับนี่ใช่ไหมครับถุยไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นดู
อันนี้คืออะไรครับ
เวลาเรารวมสีกันจะเป็นสีอะไร
อ๋อนี่คือการผสมสีนะครับใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กำลังผสมสีอยู่
ผสมแล้วเป็นสีฟ้า
อันนี้คืออะไรครับ
บาท
แสบตาแสบตา
ไม่เขาทำเป็นไอ้นี่แต่แถบเขาเยอะเขาทำเป็น
นี่ของ
ตัวอย่างให้เราดู
อันนี้คือของแท้
เหมือนรอยปูนเลยนี่
นี่ไง โลโมกาบาทโคเปอร์นิคัส
อันนี้ของแท้นะครับไปเก็บมาจากหินเมื่อกี้ข้างๆหอดูดาวของแท้นะครับ
เหมือนรอยปูนแล้วมีคนไปเหยียบ
ยอมใจความโม้
นี่คือดาวเคราะห์แก๊ส
เฮ้ยมาดูเร็ว
เวลาแก๊สหมดนะครับ
นี่ น้องเบนมาดูเร็วดาวพฤหัสเวลาหมุน
ที่นี่ก็จะต้อง โทรสั่งนะครับเวลาแก๊สหมดนะเพราะว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ กูพูดคนเดียวเลย
นี่ดาวพฤหัสข้างในเป็นของไหล
กูพูดคนเดียว
นั่นเวลาดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเอง
เวลาแก๊สหมดทำไงครับดาวเคราะห์นี้
อะไรอะ อะไรอะ คำถาม ขอคำถามมาเลย
เวลาแก้หมด
เติมมาไปเติมที่ร้านมี
ใช่ดาวเคราะห์นี้มันเป็นดาวเคราะห์แก๊สไงนุโน ความรู้มากมายที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่นะครับบางคนไม่ชอบเปิดหนังสือบางคนชอบเห็นของจริงชอบจินตนาการนะครับนี่
อะไรอ่ะอ๋อ
ผมบอกเลยว่าวิธีการนะครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีกล้ามนะครับให้คุณมาอยู่ดาวพฤหัสนะครับ
เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยแรงโน้มถ่วงเยอะนั่นดู
ใช่นี่ไงครับหนัก
แล้วตัวเองก็จะอ้วนด้วย
ของก็จะหนักมาก
หนักหนักหนักมากเลย
ดาวพฤหัสนะยกไม่ขึ้น
ตัวเองก็จะอ้วนด้วย
ทั้งที่
ใช่ครับ
นี่ข้างในอ่ะของอ่ะชิ้นเดียวหมดเลยนะ ของอ่ะน้ำหนักเท่ากันทั้งหมด
จริงเหรอ เห็นไหมครับ
แต่เวลายกบนดาวแต่ละดวงอ่ะจะไม่เท่ากัน
ทีนี้เราก็ได้รับนะครับการปลดล็อกนะครับใครอยากมีกล้ามเนื้อมวลปริมาณนะครับอยากมีซิกแพคไปอยู่ที่
ดาวพฤหัส
ใช่ครับเห็นไหมง่ายจะตายเนาะง่ายเนาะ
ต้องมาอยู่ในทะเล
ไม่ต้องนะพฤหัสก็ได้นี่ไงใกล้ๆเอง วันนี้วันอะไรครับวันอะไร
วัน
วันอังคารนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็พฤหัสแล้ว
อังคาร
ไม่เกี่ยว
ถ้าดาวพฤหัสจะหนัก
เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปเราไปดูหอดูดาวกันไม่รู้ว่าถ่ายรูปได้ไหมนะครับแต่ว่าจะพยายามเก็บรูปมาให้ทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันที่
ภูเขา
โอ้โห
หอดูดาว
โอ้โห บนเขา
ไม่รู้แต่ว่าภูเขา
ที่ไหนครับ
สงขลา
ไม่ใช่ สถานที่นี่แหละ
อะ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่ไหน
ประเทศไทย
โอ้โห
หอดูดาว
หอดูดาวจังหวัด
สงขลา
อำเภอ
ไม่รู้ เอาเบื่อใหญ่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่หอดูดาวกันครับไป
รู้แค่ว่า
เราจะไปสะพานดาวหางครับ สถานการณ์สดฝนจะตกอีกแล้ว ฝนจะตกนะครับตอนนี้ แล้วก็อยู่บนเขาด้วย แล้ววิ่ง เป็นไงครับตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมของบ้านเราเป็นไงบ้างครับ ฮะ
เปียก
เปียกครับเอานี่เรากำลังวิ่งหนีอะไรอยู่รถอยู่ทางนี้ครับ เป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ คุณกิติ
เหมือนสนุกอะ
คุณรู้สึกไงครับ
สนุก
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
แล้วบอกพี่นุกอยู่รถอยู่
ให้เกิดสิ่งที่
ตอนนี้เราอยู่ในหอดูดาวแล้ว
เกิดขึ้นบนโลกนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ของเราคล้อยมาอยู่บริเวณใกล้ๆกับขอบฟ้าแล้วนะครับ ในตอนเย็นจะมีแสงสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้ เราจะเรียกว่าแสงสนธยา หรือว่าแสงทไวไลท์นั่นเองนะครับ หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปได้ไม่นานมาก
เสร็จแล้วครับหอดูดาวใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ก็ใครสนใจนะครับอยากจะไปเที่ยวนะครับหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาจังหวัดสงขลานะครับสามารถ search ได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับมีแฟนเพจเรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความรู้นะครับมีที่ถ่ายรูปนะครับแถมราคาก็ยังไม่แพงอีกด้วยนะครับบอกเลยว่ามีท้องฟ้าจำลองสวยมากผู้บรรยายบรรยายได้ เยี่ยมมากครับบรรยายได้ตรงจุดและก็มีความรู้สนุกสนานมากมายครับ แล้วก็ท้องฟ้าจำลองจะมีเป็นรอบๆนะครับสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจเลยครับเข้าไปเลยวิธีการไปก็ไม่ยากนะครับมีทางไป2ทางนะครับจะเป็นทาง สวนตูนก็ได้หรือทาง ขึ้นไปทางสวนสัตว์ตรงเขาแก้วก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สามารถพาบุตรหลานนะครับเพื่อนๆน้องๆหรือจะพาแฟนหรือจะพาครอบครัวนะครับไปได้นะครับมีทุกอย่างเลยร้านกาแฟก็มีโซนถ่ายรูปก็มีแถมยังมีความรู้มากมายจากเรื่องดาราศาสตร์อีกมากมายครับใครสนใจอย่าลืมไปนะครับ